ผมพันอาจชัยรัตน์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สิ่งที่ประเทศไทยยังไม่ค่อยได้ทำก็คือเรื่องของการสร้างการรับรู้และก็แบรนด์ด้านนวัตกรรมในระดับนานาชาติเพราะฉะนั้น Innovation Thailand เป็นเสมือนกับแพลตฟอร์มสำคัญในการสื่อสารและก็เชื่อมโยงโลกสู่ประเทศไทยและก็บริษัทรวมทั้งนวัตกรไทยสู่ตลาดโลกครับ เริ่มเปิดตัวเมื่องานสัปดาห์นวัตกรรมแห่งชาติเมื่อปีที่แล้วนะครับงาน Innovation Thailand Expo สองพันสิบแปด ก็คือว่าต้องการจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าชาติแห่งนวัตกรรมหรือว่า Innovation Nation นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราพยายามจะสร้างแบรนด์ในประเทศไทยโดยการเน้นด้านการท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวในประเทศไทยเยอะๆ ในขณะเดียวกันก็อยากจะส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่เฉพาะไม่ว่าจะเป็น อี อี ซี ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เรากำหนดเป็นโซนพิเศษก็จะมีบทบาทสำคัญในการดึงดูดการลงทุนและการย้ายฐานการทำธุรกิจนวัตกรรมมาอยู่ในประเทศไทยครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะคัดเลือกไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนหรือแม้แต่บริษัทนะครับบางประเทศมีกองทุนเนี่ยเขาก็อยากจะมาลงทุนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะจับคู่ระหว่างนักลงทุนไทยกับนักลงทุนต่างประเทศในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม งานประจำปีที่ชื่อว่า Innovation Thailand Expo สองพันสิบเก้า นะครับปีนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องของนวัตกรรมสังคมเป็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจราจรเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์ปีนี้เราเน้นที่เรื่องของสังคมปีก่อนเรามีคอนเซปต์ก็คือ Innovation สามร้อยหกสิบ องศา ปีนี้ก็คือเราทำเรื่องของนวัตกรรมสังคมทำให้ Innovation Thailand มีความโดดเด่นในหลากหลายด้านนะครับไม่ใช่มีแต่เฉพาะเรื่องธุรกิจอย่างเดียวผมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Innovation Thailand Campaign ตั้งแต่วันที่สองกันยายนนี้นะครับซึ่งเป็นวันครบรอบการสถาปนาสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเป็นปีที่สิบนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สองกันยายนไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สองกันยายนปีหน้านะครับท่านที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของสำนักงาน Facebook Instagram รวมทั้ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เอ็น ไอ เอ Thailand นะครับเรามี New Media ให้ท่านติดตามได้หลากหลายครับ